สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้พบเจอกันกับหนุงบี้ฟรีสไตล์ มื้อนี้หนุงบี้ ฟรีสไตล์มาหว่านข้าวเด้อฟ้าคือฮ้องแท้เฒ่า มาหว่านข้าวเจ้าดอค่ะ เตรียมอุปกรณ์มา ข้าวเปียก กำลังทำการหว่านค่ะ พ่อบ้าน จากหนุงบี้ฟรีสไตล์บ่ได้ อ่าโพสต์ คลิปลง YouTube เนาะ ห่าง กันดนอยู่ มื้อนี้ก็มาเจอกันในมื้อเฮ็ดเวียกเนาะจ้ะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เสียงฝนบ่หนู
ฮะ ฝน ฝนบ่เตี้ย มันล่มบ่เหรอ
โอ้ยบ่คือแล้วล่ะ
อันฝากลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด เอ่อ ซับตะไคร้ให้หนุงบี้ฟรีสไตล์เด้อ ฟ้าฮ้องแรงคักอยู่นี่ โอ้ย บ๊ายบายค่ะ